สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะท่านผู้ชม แมวรอทาโร่นะคะ แมวรอทาโร่นะคะ เมื่อสักครู่นี้กินไปก็ไม่อิ่มนะคะ กินไปไม่อิ่ม ยังไม่ฟินนะคะ ยังไม่ฟินนะจ๊ะ เจ้ากาแฟแต้แวด เจ้ากาแฟแต้แวด กับเจ้าเสือน้อยหางกุดจุ้ย หางกุดจุ้ย ยังไง ยังไง ยังคงไม่ลดละความพยายามนะคะ รอตรงโต๊ะอาหารนะคะ รอตรงโต๊ะอาหารนะคะ พวกเธอ พวกเธอ จะให้ดีไหม จะให้ดีไหม ดูพฤติกรรมก่อนนะจ๊ะ น่าสงสาร คอตกตาละห้อย คอตกตาละห้อย ดูไอ้กาแฟแต้แวด ไอ้กาแฟแต้แวด ยังไง ยังไง โอ้ตาละห้อย ตาละห้อย รอแพรบ รอแพรบ เดี๋ยวถ้าจะเอามาให้นะจ๊ะ เดี๋ยวถ้าจะเอามาให้ หลังจากที่แกล้งนางแล้ว ก็ให้อีกคนละหนึ่งเส้นนะจ๊ะพวกเธอ น้องก็ไม่ลดละความพยายามเลยละจ้ะพวกเธอ พวกเธอ ดูสิจ๊ะ ดูสิจ๊ะ น่าจงจัด อ้ายตัวปวด อ้ายตัวปวน กลั่นแกล้งนางแพรบ กลั่นแกล้งนางแพรบ เดี๋ยวก่อน โอ้ย อย่ากัดมือ เจ็บ ไม่เจ็บแล้ว กัดมือแม่ทำไมเสือ มันเจ็บรู้ไหม มันเจ็บ ยื้อกันไป ยื้อกันไป โอ้ย กาแฟกินเยอะแล้วลูก ไม่เอาแล้วให้พี่เสือบ้าง ยื้อกันไป ยื้อกันไป กลั่นแกล้ง เป็นการกลั่นแกล้งนะคะ พวกเธอ กลั่นแกล้งนายแพรบ กลั่นแกล้งนายแพรบ ของชอบของพวกนาง แมวเสียอาการ แมวเสียอาการ
ในช่วงนี้นะคะ ให้ท่านผู้มีเกียรติทุกท่านหลังจากนี้นะคะก็จะมีการแสดงบินโดรนนะคะ
เป็นการแกล้งนางนะคะเป็นการ กลั่นแกล้ง
อักษรเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงด้วยนะคะ
พวกนาง ตาละห้อยตาละห้อย เจ้ากาแฟหน้างง แมวหน้างง แมวหน้างงนะจ๊ะพวกเธอ อายเสือน้อยไม่ต้องทำตาละห้อยเลย
หลังจากนี้ก็จะเป็นการแสดงอากาศยานไร้คนขับนะคะหรือว่าการแสดงบินโดรนแปรอักษรเฉลิมพระเกียรติ
เจ้าเสือน้อยเป็นตัวผู้ นางก็มักจะเสียสละให้เจ้ากาแฟซึ่งเป็นเพศเมียนะจ๊ะพวกเธอ นางเป็นสุภาพบุรุษนะจ๊ะพวกเธอ พวกเธอ
พันห้าร้อยหกสิบห้านะคะใช้เวลาในการแสดง
กาแฟก็ชอบแย่งเสือจริงๆเลย
นี้
เสือก็เป็นสุภาพบุรุษนะจ๊ะ
บินขึ้นสู่
โอ้ยแม่เจ็บอย่ามากัดมือ
ร่างต่างๆจำนวนสิบ
มันเจ็บรู้ไหม
สำหรับการแสดงบินโดรนแปรอักษรเฉลิมพระเกียรตินั้นนะคะทางสมาคมกีฬาเครื่องบินจำลองและวิทยุ
เพลินๆไปนะคะ เพลินๆไปกับอ้ายตัวปวด อ้ายตัวปวดอาจจะพวกเธอ จุ๊บจุ๊บจับจับจวบจวบ
และสำนัก
หลับฝันดี ราตรีสวัสดิ์วิบวับวิบวับวิบวับจุ๊บจับจับจับจุ๊บจวบ
เฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงเนื่องในโอกาสมหามงคลวันเฉลิมพระชนมพรรษา เก้าสิบ พรรษาค่ะ โดยการแสดงครั้งนี้นะคะใช้โดรน